เพื่อนๆที่มีปัญหาหมอนรองกระดูกเคลื่อนและปวดเอวที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน วันที่ดีของคุณมาถึงแล้ว
อย่ากระพริบตานะ ต่อไปคือเวลาของปาฏิหาริย์ โอ้ พระเจ้า เกินจริงไปไหมเนี่ย
ปัญหากระดูกสันหลังของคุณร้ายแรงมากแล้ว กระดูกสันหลังส่วนล่างข้อต่อ 3 4 และ 5 กำลังบีบเส้นประสาท ดูสิตอนนี้คุณปวดกระดูกสันหลัง และยังปวดก้นปวดเอวขาปวด ทำไมเพิ่งจะมา
นี่แหละกลัวใช้เงินไง เลยทนเอามาตลอด ใครจะรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้
ไม่ต้องใช้เงินเยอะหรอก คุ้มไหม
ฉันคิดว่าจะต้องใช้เงินเยอะมากนะ
ทุกคนดูนะ ปวดกระดูกสันหลังปวดขาปวดก้นจากหมอนรองกระดูกเคลื่อน มันไม่หายเองได้ ไม่ต้องไปปรับอาหาร หรือกินยาสุ่มสี่สุ่มห้า สบายใจได้ ไม่ต้องทนเจ็บ ไม่ต้องเสียเงินมาก หมอนรองกระดูกเคลื่อนมากกว่า 5 ปี ไม่หายขาด ฉันจะสอนวิธีหนึ่งให้ แก้ไขปัญหาปวดกระดูกสันหลังที่บ้านได้ ปวดขาปวดก้นจากหมอนรองกระดูกเคลื่อน แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ ต้องเสียเงินหลายพันบาท ฉันก็ไม่ห้าม เพราะเงินของคุณไม่ใช่ของฉัน
สวัสดีค่ะ ขอแผ่นแปะกระดูกสันหลัง 10 กล่อง
จะเอาไปทำอะไรเยอะแยะ
แม่ฉันมีปัญหาหมอนรองกระดูกเคลื่อนมานานแล้ว ตอนนี้ทำงานไม่ได้เลย
แต่นี่เยอะไปนะ ปรับปรุงปวดกระดูกสันหลังปวดขาปวดก้นจากหมอนรองกระดูกเคลื่อน ต้องใช้เงินหลายพันบาทไหม แพงเกินไป ปรับปรุงปวดกระดูกสันหลังปวดขาปวดก้นจากหมอนรองกระดูกเคลื่อน ต้องใช้เงิน 300-400 บาทไหม แพงเกินไป
หมดแล้วก็ยังปวดเอวอยู่ หมดแล้วก็ปวดก้นปวดขาอยู่ หมดแล้วก็ยังงอเอวไม่ได้ เดินไม่ได้ หมอนรองกระดูกเคลื่อนทำให้ปวดเอว ยังไม่ดีขึ้น บอกคน 100 คนด้วยนะ มั่นใจจริงๆ แผ่นแปะกระดูกสันหลัง มีสารสกัดจากสมุนไพรหลายชนิด ไม่มีส่วนผสมแปลกปลอม แค่ลอกแล้วแปะ สารสกัดซึมเข้าชั้นผิวทีละชั้น เพราะเราเป็นโรงงานต้นทางมาหลายปี ไม่มีคนกลางทำกำไร ไม่ว่าคุณจะมีปัญหามา 10 ปีหรือ 20 ปี ลองดู วิจัยโดยโรงงานใหญ่ เพื่อนๆที่ยังปวดเอวอยู่ลองเชื่อฉันดู ซื้อกลับบ้านลองครั้งเดียวเถอะ วันนี้จัดส่งจากโรงงาน ไม่มีคนกลางทำกำไร คลิกลิงก์ด้านล่างซื้อเลย